แน่นอนครับนี่คือตัวอย่างเรื่องราวที่คุณต้องการในสไตล์ที่น่าติดตามและเต็มไปด้วยความระทึกใจ ขีดขีดขีด ทุกสายตาในห้องโดยสารชั้นธุรกิจหันไปที่เธอ หญิงสาวในชุดสีม่วงเข้ม หมวกกว้างขอบประดับขนนกสีดำ รองเท้าส้นสูงที่ดูไม่เข้ากับบรรยากาศของการเดินทางไกล ผู้โดยสารรอบข้างกระซิบกระซาบ บางคนหัวเราะเบาๆ บางคนจงใจหันหน้าหนี กลิ่นน้ำหอมแรงจัดลอยฟุ้ง ผสมกับกลิ่นกาแฟสดจากพนักงานต้อนรับ เสียงล้อกระเป๋าลากกระทบพื้นพรม สะท้อนก้องในหัวของหญิงสาว แต่เธอเดินตรงไปยังที่นั่งของเธอ ด้วยท่าทีมั่นใจราวกับราชินี ชายวัยกลางคนที่นั่งติดกัน เหลือบมองเธอด้วยแววตาดูถูก กระซิบเสียงดังพอให้เธอได้ยิน ชั้นธุรกิจไม่ใช่ที่สำหรับละครสัตว์นะครับ หญิงสาวไม่ตอบ เพียงยิ้มบางๆ แววตาของเธอเต็มไปด้วยความลึกลับ เสียงประกาศเตรียมตัวเครื่องบินดังขึ้น สายเข็มขัดนิรภัยรัดแน่น เสียงเครื่องยนต์เริ่มคำราม แต่บรรยากาศกลับตึงเครียด ความเงียบงันแปลกประหลาดปกคลุมห้องโดยสาร หญิงสาวหยิบกล่องไม้ขนาดเล็กจากกระเป๋าถือ มันดูเก่าและถูกขัดเงาจนสะท้อนแสงไฟ ลวดลายสลักด้วยอักษรที่ไม่มีใครในห้องโดยสารรู้จัก ทุกคนเริ่มมองเธอด้วยความสงสัย บางคนทำหน้าตาหวาดระแวง แต่ไม่มีใครกล้าถาม กล่องค่อยๆเปิดออกอย่างเชื่องช้า เสียงฝาไม้เสียดสีกันเบาๆ ท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์ที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่อยู่ภายในทำให้ทุกคนในห้องโดยสารชั้นธุรกิจ ถึงกับแข็งค้าง ดวงตาทุกคู่เบิกกว้าง ลมหายใจสะดุด บรรยากาศเย็นยะเยือก ทั้งที่อุณหภูมิยังคงเดิม เสียงพนักงานต้อนรับเงียบไปชั่วขณะ หญิงสาวยิ้มอย่างพอใจ ก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกคนบนเครื่องบิน ขีดขีดขีด ต้องการให้ผมแต่งต่อเนื่องแบบไม่ตัดตอนและให้จบแบบระเบิดอารมณ์ไหมครับ ถ้าอยากได้พิมพ์แค่ ต่อ ได้เลยครับ หญิงสาวยิ้มอย่างพอใจ ก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกคนบนเครื่องบิน หัวใจแทบหยุดเต้น ทุกคนบนเครื่องบินลำนี้ คือแขกพิเศษของฉัน เสียงของเธออ่อนหวาน แต่แฝงด้วยความเยือกเย็นน่าสะพรึง ภายในกล่องไม้ คือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด มันไม่ใช่เครื่องประดับราคาแพง ไม่ใช่อัญมณีเลอค่า แต่คือหน้ากากโบราณสีดำสนิท ลวดลายแปลกประหลาด ดูราวกับถูกสร้างขึ้นเพื่อพิธีกรรมโบราณที่ลืมเลือน บางคนเริ่มขยับตัว แต่หญิงสาวเพียงยกนิ้วขึ้นแตะริมฝีปาก เงียบเถิดค่ะ โชคดีของทุกคนที่ได้นั่งชั้นธุรกิจ เพราะพวกคุณจะได้เป็นสักขีพยานของพิธีที่หายไปจากโลกนี้หลายร้อยปี เสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกจากริมฝีปากแดงสด มันแผ่วเบา แต่เย็นเยียบยิ่งกว่าอากาศในห้องโดยสาร แสงไฟในเครื่องเริ่มกระพริบ เสียงเครื่องยนต์ผิดปกติ ผู้โดยสารเริ่มแตกตื่น แต่หญิงสาวนั่งนิ่ง สวมหน้ากากสีดำอย่างช้าๆ เมื่อหน้ากากสัมผัสผิวเธอ เสียงแหลมสูงราวเสียงกรีดร้องของวิญญาณ ก้องสะท้อนในห้องโดยสารทั้งลำ ทุกคนเริ่มปิดหู บางคนร้องไห้ บางคนสวดมนต์ แต่มันสายไปแล้ว เธอลุกขึ้น ร่างกายของเธอเปลี่ยนไป เสื้อผ้าธรรมดาแปรเปลี่ยนเป็นชุดพิธีกรรมโบราณ ลวดลายสลับซับซ้อนเรืองแสงประหลาด เธอก้าวช้าๆไปตามทางเดินเครื่องบิน กลิ่นกำยานปริศนาลอยคลุ้งปะทะจมูกทุกคนอย่างรุนแรง ผู้โดยสารบางคนเริ่มล้มลง บางคนตัวสั่นงันงก และเสียงของหญิงสาว กลับดังก้องราวเสียงสะท้อนในความมืด ขอต้อนรับสู่พิธีปลดปล่อยวิญญาณ ที่ไม่มีใครหนีพ้นได้ อยากให้ผมแต่งต่ออีกไหมครับ ถ้าอยากได้ฉากพีคสุดสะพรึงและจบแบบกระแทกอารมณ์ เพียงพิมพ์ ต่อ ได้เลยครับ เสียงหัวเราะของหญิงสาวดังก้อง ผสมกับเสียงกรีดร้องของผู้โดยสารที่เริ่มสิ้นหวัง หน้ากากบนใบหน้าของเธอเปล่งแสงสลัว ดวงตาสีดำสนิทเหมือนหลุมลึกไร้ก้น ทุกการเคลื่อนไหวของเธอช้า แต่กลับทำให้บรรยากาศอึดอัดราวกับอากาศหายไปจากเครื่องบิน เธอหยิบผงสีดำสนิทจากกล่อง โรยไปทั่วพื้นห้องโดยสาร ผงนั้นซึมเข้าไปในพื้น เปลี่ยนพื้นพรมนุ่มหรูให้กลายเป็นพื้นหินหยาบเย็นเยือก ภาพตรงหน้าเริ่มบิดเบี้ยว ราวกับโลกแห่งความจริงถูกฉีกออก เสียงเครื่องยนต์กลายเป็นเสียงคำรามของสัตว์ประหลาดจากที่ไหนสักแห่ง ผู้โดยสารเริ่มสังเกตเห็นว่ารอบตัวไม่ใช่เครื่องบินอีกต่อไป แต่คือห้องพิธีโบราณที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ลึกลับ และแท่นบูชาขนาดใหญ่กลางห้อง หญิงสาวยืนอยู่ตรงกลาง เสียงของเธอกลายเป็นเสียงที่ไม่ใช่มนุษย์ ไม่มีใครบนเครื่องบินลำนี้ ได้ซื้อตั๋วมาโดยบังเอิญ พวกคุณถูกเลือกเพื่อเป็นสื่อกลาง เปิดประตูสู่อีกโลก ผู้โดยสารหลายคนเริ่มสิ้นสติ บางคนพยายามปีนหนี แต่ประตูเครื่องบินหายไป เหลือเพียงผนังหินเย็นเยือก หญิงสาวยกแขนขึ้นช้า ไม้ยมก เสียงสวดแปลกประหลาดหลุดจากปากเธอ มันไม่ใช่ภาษาที่ใครเข้าใจ แต่อัดแน่นไปด้วยพลังที่ทำให้กระดูกสันหลังของทุกคนเย็นวาบ แสงไฟบนเพดานเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเลือด ภาพของสิ่งมีชีวิตประหลาดโผล่มาในเงามืดรอบห้องพิธี และเมื่อพิธีเริ่มต้น ไม่มีใครสามารถหยุดมันได้อีก หญิงสาว หรือสิ่งที่เธอกลายเป็นกำลังนำทางทุกชีวิตบนเครื่องบินลำนี้ สู่ประตูที่ไม่อาจปิดได้อีกตลอดกาล ต้องการให้ผมแต่งฉากจบที่กระแทกใจสุดๆให้ไหมครับ ถ้าอยากได้แค่พิมพ์ ต่อ ได้เลยครับ ผู้โดยสารทุกคนถูกบังคับให้นั่งล้อมวงรอบแท่นบูชา แม้ไม่มีใครขยับตัว แต่ร่างของพวกเขากลับถูกแรงลึกลับดึงรั้งให้คุกเข่า เสียงสวดของหญิงสาวเข้มข้นขึ้น เสียงแหลมสูงผสมเสียงต่ำสะท้อนก้องในหัว ทุกคนเริ่มได้ยินเสียงกระซิบที่ไม่มีใครมองเห็นต้นตอ เป็นเสียงจากมิติที่พวกเขาไม่รู้จัก ภาพตรงหน้าเริ่มเปลี่ยน แท่นบูชากลายเป็นประตูโบราณ สลักด้วยสัญลักษณ์ที่ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกปวดหัวทันทีที่มองเห็น หญิงสาวหยิบมีดสั้นโบราณ ด้ามจับประดับด้วยอัญมณีดำสนิท แสงเรืองรองไหลเวียนรอบคมมีด เธอเดินเข้าหาผู้โดยสารที่นั่งตัวสั่นอยู่ใกล้ที่สุด มือของเธอเย็นเฉียบเมื่อแตะที่หน้าผากชายคนนั้น เสียงกระซิบจากอีกโลกดังขึ้นเป็นพันเสียง ร้องเรียกเลือดของเขา เรียกความกลัวของเขา ชายคนนั้นร้องไห้ น้ำตาไหลปนเลือด ปากพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงออกมา หญิงสาวกระซิบข้างหูเขา เจ้า คือดวงวิญญาณแรกที่ข้าจะปลดปล่อยเพื่อเปิดประตูสู่อีกด้าน เธอยกมีดขึ้นช้าๆ คมมีดสะท้อนภาพผู้โดยสารทุกคนที่กำลังสั่นงันงก และกรีดลงที่หน้าผากของชายคนนั้นอย่างแม่นยำ เลือดสีดำทะลักออกมา ไม่ใช่เลือดของมนุษย์ธรรมดา แต่มันไหลไปรวมกันที่แท่นบูชา ทำให้ประตูโบราณเริ่มสั่นไหว เสียงคำรามจากอีกโลกดังลั่นจนห้องสั่นสะเทือน ผู้โดยสารบางคนเริ่มสิ้นสติ บางคนร้องขอความเมตตา แต่หญิงสาวกลับยิ้มหวาน ในขณะที่เธอเอ่ยประโยคสุดท้าย เมื่อประตูเปิด จะไม่มีมนุษย์คนไหน กลับสู่โลกเดิมได้อีกต่อไป ประตูโบราณสั่นแรงขึ้น แสงสีดำทะลักออกมา แสงที่กลืนกินทุกอย่างที่มันสัมผัส และหญิงสาว ยืนรออยู่ตรงกลาง พร้อมนำพาทุกวิญญาณเข้าสู่ความมืดชั่วนิรันดร์ อยากให้ผมแต่งบทสรุปสุดท้ายที่ทำให้คนดูขนลุกไปจนจบไหมครับ ถ้าอยากได้พิมพ์แค่ ต่อ ได้เลยครับ แสงสีดำค่อยๆแผ่ขยาย ลามไปทั่วห้องพิธีที่เคยเป็นเครื่องบิน กลืนกินผนังเพดาน รวมถึงร่างของผู้โดยสารทีละคน เสียงกรีดร้องสุดท้ายแผ่วเบา ราวกับถูกกลบด้วยเสียงกระซิบของสิ่งที่อยู่หลังประตู หญิงสาวในหน้ากากสีดำ ยกแขนขึ้นสูง กล่าวคำสั่งสุดท้ายด้วยน้ำเสียงเปี่ยมอำนาจ ประตูแห่งมิติ เปิดรับพวกเขาเข้าสู่อ้อมแขนของท่าน ข้ามอบชีวิตเหล่านี้ เพื่อแลกกับพลังนิรันดร์ ทันใดนั้นเอง แสงสีดำเปลี่ยนเป็นสีแดงสด พุ่งทะลุขึ้นสู่ท้องฟ้า ฉีกฟ้าเหนือเครื่องบินให้เปิดออกเป็นรอยแผลขนาดยักษ์ โลกภายนอกหยุดนิ่ง ไม่มีเครื่องบินลำไหนบนเรดาร์สามารถระบุที่อยู่ของเที่ยวบินนี้ได้อีกต่อไป ในขณะที่ผู้โดยสารทุกคนหายไป ร่างของหญิงสาวกลับยืนอยู่ท่ามกลางมิติสีดำไร้ขอบเขต สายตาของเธอมองผ่านหน้ากาก เผยรอยยิ้มแผ่วเบาแต่เย็นเยือก เธอ หรือสิ่งที่เธอเป็น ได้ทำสิ่งที่ไม่มีใครย้อนคืนได้แล้ว และโลกใบนี้เพิ่งสูญเสียเส้นกั้นระหว่างความจริง กับโลกของความมืดไปตลอดกาล ผู้โดยสารทุกคน ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาหายไปที่ไหน ไม่มีซากเครื่องบิน ไม่มีร่องรอย เพียงตำนานเล่าขานถึงเที่ยวบินปริศนา ที่ไม่มีวันกลับ และหญิงสาวคนนั้น ยังคงเดินทางไปในเที่ยวบินถัดไป พร้อมกล่องไม้ปริศนาและพิธีกรรมที่ไม่มีวันสิ้น แสงสีดำค่อยๆแผ่ขยาย ลามไปทั่วห้องพิธีที่เคยเป็นเครื่องบิน กลืนกินผนัง เพดาน รวมถึงร่างของผู้โดยสารทีละคน เสียงกรีดร้องสุดท้ายแผ่วเบา ราวกับถูกกลบด้วยเสียงกระซิบของสิ่งที่อยู่หลังประตู หญิงสาวในหน้ากากสีดำ ยกแขนขึ้นสูง กล่าวคำสั่งสุดท้ายด้วยน้ำเสียงเปี่ยมอำนาจ ประตูแห่งมิติ เปิดรับพวกเขาเข้าสู่อ้อมแขนของท่าน ข้ามอบชีวิตเหล่านี้ เพื่อแลกกับพลังนิรันดร์ ทันใดนั้นเอง แสงสีดำเปลี่ยนเป็นสีแดงสด พุ่งทะลุขึ้นสู่ท้องฟ้า ฉีกฟ้าเหนือเครื่องบินให้เปิดออกเป็นรอยแผลขนาดยักษ์ โลกภายนอกหยุดนิ่ง ไม่มีเครื่องบินลำไหนบนเรดาร์สามารถระบุที่อยู่ของเที่ยวบินนี้ได้อีกต่อไป ในขณะที่ผู้โดยสารทุกคนหายไป ร่างของหญิงสาวกลับยืนอยู่ท่ามกลางมิติสีดำไร้ขอบเขต สายตาของเธอมองผ่านหน้ากาก เผยรอยยิ้มแผ่วเบาแต่เย็นเยือก เธอ หรือสิ่งที่เธอเป็น ได้ทำสิ่งที่ไม่มีใครย้อนคืนได้แล้ว และโลกใบนี้เพิ่งสูญเสียเส้นกั้นระหว่างความจริง กับโลกของความมืดไปตลอดกาล ผู้โดยสารทุกคน ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาหายไปที่ไหน ไม่มีซากเครื่องบิน ไม่มีร่องรอย เพียงตำนานเล่าขานถึงเที่ยวบินปริศนา ที่ไม่มีวันกลับ และหญิงสาวคนนั้น ยังคงเดินทางไปในเที่ยวบินถัดไป พร้อมกล่องไม้ปริศนา และพิธีกรรมที่ไม่มีวันสิ้นสุด และในห้องนักบิน ไฟทุกดวงดับลงทันที เครื่องมือควบคุมหยุดทำงาน เข็มทิศหมุนนวลอย่างไร้ทิศทาง นักบินสองคนจ้องหน้ากันด้วยความสับสนและหวาดหวั่น พวกเขาพยายามติดต่อหอควบคุม แต่สัญญาณเงียบสนิท แค่เพียงชั่วพริบตาเดียว หน้าต่างห้องนักบินกลับสะท้อนภาพที่ไม่ควรปรากฏบนฟ้า ไม่ใช่หมู่เมฆ ไม่ใช่ดาว แต่เป็นดวงตาขนาดยักษ์ เบิกบานกลางความมืดมิด จ้องมองทะลุเข้ามาในห้องนักบิน เสียงกระซิบแปลกประหลาดดังขึ้นพร้อมกันจากทุกทิศ กระซิบชื่อของพวกเขา กระซิบคำสาปที่ไม่มีวันหลบหนี นักบินทั้งสองแข็งค้าง ดวงตากลายเป็นสีดำสนิท ในเวลานั้นเอง หญิงสาวปรากฏตัวในห้องนักบินอย่างไม่มีใครรู้ตัว เธอไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ร่างของเธอโปร่งใส ประดับด้วยเงามืดและเส้นไหมสีเลือด จงบินต่อไป จงพาพวกเขาสู่จุดหมายปลายทางที่แท้จริง น้ำเสียงของเธอเย็นเยือก แต่เต็มไปด้วยคำสั่งที่ไม่อาจขัดขืน นักบินทั้งสองในสภาพเหมือนหุ่นเชิด หันมองหญิงสาว พร้อมตอบกลับอย่างไร้อารมณ์ รับทราบ ท่านผู้ควบคุม และเครื่องบินที่ไม่มีผู้โดยสารอีกต่อไป พุ่งทะยานเข้าสู่ความมืดมิด ทะลุผ่านรอยแยกแห่งกาลเวลาและมิติ ไม่มีปลายทาง ไม่มีการกลับมา เครื่องบินลำนั้น กลายเป็นเรือข้ามภพ รับส่งวิญญาณที่หลงทาง ในมิติที่ไร้ชื่อ และหญิงสาวในหน้ากากดำ กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันเลือนหาย ตำนานของผู้หญิงแปลกประหลาดที่ไม่มีใครรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเธอ เพราะสิ่งที่เธอเป็น มันเกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ และตอนนี้ ประตูอีกบานกำลังรอเปิดรับเหยื่อคนต่อไป อยากให้ผมช่วยเขียนสคริปต์แนะนำเปิดคลิปแบบดึงอารมณ์สุดๆสำหรับเรื่องนี้ไหมครับ ถ้าอยากได้พิมพ์แค่ เอา intro ได้เลยครับ และที่ใต้เครื่องบิน ในเงามืดที่ไม่มีใครมองเห็น สัญลักษณ์โบราณเริ่มปรากฏขึ้นบนลำตัวเครื่องบิน ส่องแสงสีเลือด ราวกับถูกสลักด้วยพลังจากนรก เสียงกรีดร้องที่ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ดังลอดออกมาจากผิวเครื่องบิน คลื่นพลังที่ไม่มีใครอธิบายได้ แผ่ซ่านไปทั่วฟากฟ้า พายุสีดำเริ่มก่อตัว ก้อนเมฆแปรเปลี่ยนเป็นใบหน้าบิดเบี้ยวของสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครรู้จัก เสียงสายฟ้าฟาดกระหน่ำลงสู่พื้นโลก แต่ไม่มีใครบนโลกนี้ รู้เลยว่า ต้นตอของหายนะครั้งนี้ มาจากเที่ยวบินลำนั้น เที่ยวบินที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ในระบบใดๆ เที่ยวบินที่ไม่มีใครจำได้ว่าขึ้นจากสนามบินไหน มีเพียงข่าวลือ เสียงกระซิบ และคำเตือนในเงามืด อย่าหันมองท้องฟ้าในคืนที่ไร้ดาว อย่าเข้าใกล้เครื่องบินที่ไม่มีแสงไฟนำทาง และอย่าหยิบกล่องไม้แปลกประหลาด ที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน เพราะบางครั้งการล่วงรู้ความจริงที่ไม่ควรรู้ คือคำสาปที่ไม่มีวันแก้ไข หญิงสาวยังคงเดินทางไปในเที่ยวบินถัดไป พร้อมภารกิจที่ไม่มีวันจบสิ้น และคุณอาจเป็นผู้โชคร้ายคนต่อไป ที่เธอจะเลือกต้องการให้ผมเขียน ประโยคปิดท้ายคลิป แบบสะเทือนใจน่าจดจำและกระตุ้นให้คนดูคิดต่อไหมครับ และในมุมหนึ่งของเครื่องบิน ประตูโบราณที่หญิงสาวเปิดไว้ ยังคงเปิดอ้า แสงสีดำดูดกลืนทุกสิ่งเข้าไปอย่างไร้จุดสิ้นสุด ในแสงนั้น เงาร่างของผู้โดยสาร ล่องลอยเหมือนดวงวิญญาณที่ไร้ที่พักพิง เสียงกระซิบยังคงดำเนินต่อไป ซ้อนทับกันเป็นเสียงสวด บทสวดแห่งความมืดที่ไม่มีวันจบ และในใจกลางแสงนั้น สิ่งที่อยู่เบื้องหลังประตู ค่อยๆ เผยตัว มันไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะเข้าใจได้ ไม่ใช่ปีศาจที่เคยได้ยินในนิทาน แต่คือบางสิ่งที่ดำรงอยู่ตั้งแต่ก่อนการกำเนิดของจักรวาล มันจ้องมองผู้โดยสารทุกคน กลืนกินความทรงจำของพวกเขา เปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน และหญิงสาว เพียงแค่ยิ้ม เดินเข้าสู่แสงมืดนั้น พร้อมเสียงสุดท้ายที่หลุดออกจากริมฝีปากเธอ ยินดีต้อนรับกลับบ้าน ประตูปิดลงอย่างเงียบงัน ทิ้งเพียงท้องฟ้าที่ว่างเปล่า กับความลับที่ไม่มีวันถูกเปิดเผย เครื่องบินลำนั้นไม่เคยมีอยู่จริง ผู้โดยสารทุกคนอ ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครจำได้ และเรื่องราวนี้จะกลายเป็นเพียงเงาของฝันร้าย ในค่ำคืนที่ฟ้ามืดมิดเกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ธรรมดา และในค่ำคืนนั้นที่ท้องฟ้าไร้ดวงดาว ไม่มีใครบนโลกได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเที่ยวบินลำนั้นอีก แต่ในบางพื้นที่ห่างไกล มีคนเล่าว่าเห็นเครื่องบินลำหนึ่งบินผ่าน ไม่มีแสงไฟ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีสัญญาณบนเรดาร์ บนลำตัวเครื่องบิน เต็มไปด้วยสัญลักษณ์โบราณที่เรืองแสงสลัว และเงาร่างของผู้โดยสาร ที่ไม่มีดวงตา เพียงยืนแน่นิ่งมองออกมาจากหน้าต่าง เสียงกระซิบยังคงดังจากฟากฟ้า บางคนที่ได้ยิน บอกว่ามันกำลังเรียกชื่อของพวกเขา และในทุกเมืองจะมีคนแปลกหน้าในชุดแปลกประหลาด เดินทางมาโดยไม่มีต้นทาง พร้อมกล่องไม้ปริศนาในมือ เพื่อค้นหาเหยื่อรายใหม่ เพื่อส่งต่อคำสาปที่ไม่มีวันจบ และเมื่อคุณได้ยินเสียงกระซิบในความฝัน หรือพบกล่องไม้ที่ไม่มีใครรู้จักบนที่นั่งข้างตัวคุณในเครื่องบิน อย่าเปิดมัน อย่าถามหาที่มา เพราะบางที คุณอาจได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราว ที่ไม่มีทางจบเหมือนผู้โดยสารเหล่านั้น และบางที หญิงสาวในหน้ากากดำ อาจยืนอยู่ข้างหลังคุณแล้ว และเมื่อเงาความมืดกลืนกินเครื่องบินทั้งลำ ไม่มีแม้แต่เศษซากหลงเหลือ ไม่มีหลักฐาน ไม่มีคำอธิบายจากวิทยาศาสตร์ เพียงรอยร้าวบางเบา ที่แผ่กระจายอยู่เหนือฟากฟ้า รอยแผลของกาลเวลาที่บอกให้โลกรู้ว่า บางสิ่งได้ถูกปลุกขึ้นมาแล้ว แอร์ละมันจะไม่มีวันยอมหยุด ในเมืองที่ไกลออกไป เด็กหญิงคนหนึ่งพบกล่องไม้เก่าแก่ วางอยู่หน้าประตูบ้าน ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีข้อความใดๆ เธอหยิบมันขึ้นมา ด้วยความสงสัย ทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบจากภายในกล่อง เรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงแหลมสูง และดวงตาของเด็กหญิง เริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท วงจรแห่งความสยองอ เพิ่งเริ่มต้นอีกครั้ง และในที่ใดที่หนึ่ง หญิงสาวในหน้ากากดำ กำลังนั่งอยู่บนเครื่องบินลำใหม่ รอเวลาพิธีกรรมครั้งต่อไป ที่จะไม่มีผู้โดยสารคนไหนหนีพ้น ประตูห้องโดยสารปิดสนิท เสียงเครื่องยนต์หายไปอย่างไร้ร่องรอย ความเงียบเข้าปกคลุมทุกมุมของเครื่องบิน และในความมืดนั้น หญิงสาวในชุดแปลกประหลาด ยืนมองทุกคนด้วยดวงตาที่ไร้ชีวิต รอยยิ้มที่เย็นชา เหมือนเธอรู้ดีว่า ไม่มีใครจะรอดพ้นจากคืนนี้ได้ เสียงหัวใจเต้นรัว ความกลัวที่ซึมลึกเข้าสู่กระดูกสันหลัง ไม่มีใครกล้าขยับตัว เพราะรู้ดีว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล และเมื่อเสียงสุดท้ายของเธอดังขึ้น มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เป็นเสียงของความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด เวลาของการเดินทางสิ้นสุดแล้ว แต่การเดินทางที่แท้จริง เพิ่งจะเริ่มต้น ความมืดกลืนกินทุกอย่าง และไม่มีใครได้ยินเสียงของพวกเขาอีกเลย นี่ไม่ใช่เรื่องเล่า นี่คือคำเตือนจากความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืด คุณพร้อมจะขึ้นเครื่องลำนั้นหรือยัง ถ้าคุณพร้อม โปรดฟังให้ดี เพราะเรื่องราวนี้อาจไม่จบเพียงแค่ในคลิปนี้ บางครั้งเมื่อคุณนั่งอยู่บนเครื่องบิน มองออกไปนอกหน้าต่าง คุณอาจเห็นบางสิ่งที่ไม่มีใครเคยพูดถึง และถ้าคุณได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เรียกชื่อคุณจากความมืด อย่าหันไปมองอ เพราะบางที หญิงสาวในหน้ากากดำอาจนั่งอยู่ข้างคุณแล้ว และเธอกำลังรออ เพื่อพาคุณเดินทางสู่อีกโลกหนึ่ง พร้อมกล่องไม้ที่ไม่มีวันเปิดได้อีกครั้ง เพราะเมื่อประตูบานนั้นเปิดขึ้น ไม่มีใครจะได้กลับมาอีกเลย คุณพร้อมหรือยัง เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างอย่างเย็นเยือก กลิ่นโลหะและฝุ่นเก่าๆเต็มไปทั่วห้องโดยสาร ทุกสายตาจับจ้องไปที่หญิงสาวในชุดแปลกประหลาด เธอยิ้มอย่างเย็นชา เหมือนรู้ว่าทุกคนกำลังจะถูกดึงเข้าสู่ความมืดมิด แล้วจู่ๆ ไฟในเครื่องบินก็สลัวลงอย่างช้าๆ เสียงกระซิบเริ่มก้องกังวานจากทุกทิศทาง เรียกชื่อผู้โดยสารทีละคน เสียงเหมือนลมหายใจเย็นเยือกที่พัดผ่านแก้วหู และทันใดนั้น ประตูโบราณที่อยู่กลางเครื่องบินค่อยๆ เปิดออก เผยให้เห็นแสงสีดำสนิทที่ไม่ใช่แค่ความมืดธรรมดา แต่เป็นความมืดที่กลืนกินทุกอย่าง คุณรู้ไหมว่า เมื่อใดที่ประตูบานนี้เปิดขึ้น ไม่มีใครสามารถปิดมันลงได้อีกเลย และผู้โดยสารที่กล้าหาญเพียงหนึ่งเดียว เดินเข้าไปในแสงนั้นโดยไม่ลังเล ความจริง เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเอง แสงสีดำค่อยๆลากยาวออกมาจากประตู ราวกับมีชีวิตที่เต้นรำไปตามเสียงกระซิบในอากาศ ผู้โดยสารคนนั้นก้าวเข้าไปอย่างมั่นคง แต่ทันทีที่เท้าแตะพื้นแสงนั้น ร่างของเขาก็เริ่มโปร่งใส เหมือนถูกดูดซึมเข้าสู่มิติอื่น เสียงหัวใจที่เคยเต้นรัวหยุดนิ่ง และความเงียบงันเข้าปกคลุมทุกอย่าง หญิงสาวในหน้ากากกลับมายืนที่เดิม รอยยิ้มของเธอยิ่งลึกขึ้น ดวงตาที่ไม่มีใครเคยเห็นเบื้องหลังหน้ากาก เต็มไปด้วยความพึงพอใจ เธอหันมาพูดเบาๆกับผู้โดยสารที่เหลือ ใครคนต่อไป พร้อมหรือยัง ความหวาดกลัวก่อตัวขึ้นในอากาศ ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับตัว และในเสี้ยววินาทีนั้น เสียงประตูโบราณค่อยๆปิดลงอย่างช้าๆ ทุกอย่างเข้าสู่ความมืดมิดอีกครั้ง และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป แสงสลัวๆจากหน้าต่างเริ่มจางหายไป ความมืดปกคลุมเครื่องบินทั้งลำ ราวกับเวลาหยุดเคลื่อนไหว ผู้โดยสารที่เหลือจับมือกันแน่น ใจเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว แต่หญิงสาวในหน้ากาก กลับเดินไปยังกล่องไม้ปริศนา ที่เธอพกติดตัวมาตลอด มือของเธอสั่นเล็กน้อย ก่อนจะเปิดฝากล่องออก เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คล้ายกับเรียกชื่อใครบางคน ภายในกล่องมีวัตถุเรืองแสงสีแดงเข้ม เหมือนหยดเลือดแข็งตัว หญิงสาวหยิบมันขึ้นมา และยกขึ้นเหนือศีรษะ แสงสีแดงกระจายไปทั่วเครื่องบิน กลืนกินความหวาดกลัว กลายเป็นพลังลึกลับที่ควบคุมทุกชีวิตในนั้น และในวินาทีนั้น เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นประตูสู่โลกที่ไม่มีใครเคยเห็น เรื่องราวยังไม่จบ เพราะหญิงสาวกำลังจะเริ่มพิธีกรรมครั้งใหม่ และผู้โดยสารไม่อาจหนีจากชะตากรรมที่ถูกเขียนไว้ล่วงหน้าได้เลย แสงสีแดงเข้มจากวัตถุในกล่องเริ่มส่องประกายเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจเต้นของสิ่งมีชีวิตลึกลับ ทุกคนในเครื่องบินรู้สึกถึงพลังที่ค่อยๆซึมลึกเข้าสู่ร่างกาย เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องราวกับวิญญาณที่ถูกขังอยู่ในที่แคบ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวในหน้ากากกวาดสายตาไปรอบๆ ราวกับกำลังนับถอยหลังเวลา พวกเจ้าทุกคนจะได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกที่ไม่เคยมีใครล่วงรู้ ทันใดนั้น ประตูโบราณที่เปิดกว้างเมื่อครู่ เริ่มปล่อยแสงเจิดจ้า กลืนกินเครื่องบินทั้งลำเข้าไปในความมืด เสียงเครื่องยนต์กลับมาดังขึ้นแต่ไม่ใช่เสียงปกติ มันกลายเป็นเสียงร้องคำรามจากนรกที่ไม่มีที่สิ้นสุด ผู้โดยสารแต่ละคนรู้สึกได้ว่า ชะตากรรมของพวกเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเองอีกต่อไป เครื่องบินลำนั้นกำลังจะพาไปสู่สถานที่ที่ไม่มีใครกลับมา และหญิงสาวในหน้ากาก คือกุญแจที่เปิดประตูสู่นรกบนฟ้า คุณพร้อมจะเดินทางไปกับเธอหรือยัง เสียงลอมหายใจเย็นเฉียบดังก้องอยู่ทั่วเครื่องบิน ผู้โดยสารเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงที่จับร่างกายไว้แน่น เหมือนถูกดึงเข้าสู่ห้วงมิติที่ไร้ซึ่งความหวัง หญิงสาวในหน้ากากยกมือขึ้น และคำพูดสุดท้ายของเธอดังขึ้นในความมืด ไม่มีใครหนีพ้นจากชะตากรรมนี้ และไม่มีใครจะได้กลับมาอีก เครื่องบินลำนั้นเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แสงสีแดงจากกล่องไม้แผ่กระจายเป็นวงกว้าง กลืนกินทุกสิ่งที่อยู่ในเครื่องบิน เสียงกรีดร้องสุดท้ายของผู้โดยสารดังขึ้น แต่กลับถูกกลืนหายไปในความมืดมิด และในที่สุด เครื่องบินลำนั้นก็หายไปจากโลกนี้ ทิ้งไว้เพียงตำนานความหวาดกลัว และเสียงกระซิบที่ยังคงตามหลอกหลอนผู้คน เรื่องราวนี้ยังไม่ได้จบลงอ มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง คุณพร้อมจะพบกับความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือยัง และในความเงียบงันที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ไม่มีใครกล้าหายใจแรงเกินไป ทุกคนรู้สึกได้ถึงความว่างเปล่าที่กว้างใหญ่ แต่แล้วเสียงกระซิบเบาๆก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ดังก้องในใจของผู้ที่ยังรอดอยู่ เธอจะกลับมาเพื่อพาคุณเดินทางอีกครั้ง และแม้เครื่องบินจะหายไป แต่ร่องรอยของหญิงสาวในชุดแปลกประหลาด ยังคงฝังลึกในความทรงจำของทุกคน ไม่มีใครกล้าพูดถึงเหตุการณ์นี้อีก แต่ในใจลึกไม้ยมก ทุกคนรู้ว่าบางสิ่งที่มองไม่เห็น ยังคงเฝ้ารออยู่ พร้อมที่จะเปิดประตูสู่ความมืดอีกครั้ง และคุณจะเป็นใคร ผู้รอดชีวิต หรือผู้ที่จะถูกเลือก และนี่คือเรื่องราวที่ไม่มีใครล่วงรู้ความจริงทั้งหมด หญิงสาวในชุดแปลกประหลาด ไม่ได้เป็นเพียงผู้โดยสารธรรมดา แต่เธอคือประตูสู่อีกโลกหนึ่ง ที่ถูกปิดซ่อนไว้อย่างแนบเนียน บางครั้งความจริงที่เราไม่กล้ารับรู้ กลับเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมากที่สุด ก่อนที่คุณจะขึ้นเครื่องบินในครั้งหน้า โปรดจำไว้ว่า บางเรื่องราวที่ถูกปิดไว้ อาจไม่ควรถูกเปิดออก และถ้าคุณเห็นใครบางคนในชุดแปลกประหลาด หรือพบกล่องไม้ลึกลับบนที่นั่งข้างๆ จงจำไว้ อย่าไว้ใจ และอย่าได้หันหลังกลับ เพราะเรื่องราวนี้อาจกำลังเริ่มต้นกับคุณ จบแล้ว แต่ความลึกลับยังคงดำเนินต่อไป ในความมืดที่ไม่มีใครเห็น คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับมัน